แอบบอกแบบคลิปนี้ครับจะพาทุกคนมารู้จักกับสีที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าแค่กระป๋องนี้กระป๋องเดียวเนี่ยสามารถจะทาได้หลากหลายพื้นผิวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปูนเป็นเหล็กเป็นไม้ไม้นี่ก็ได้ทั้งไม้จริงแล้วก็ไม้เทียมเลยนะครับ PVC ก็ทาได้ครับอลูมิเนียมก็ทาได้นะครับหรือแม้แต่พื้นผิวที่มันมีความมันเงามากๆอย่างเช่นพวกกระจกหรือว่ากระเบื้องเซรามิกเนี่ยก็ทาได้เช่นเดียวกันนะครับและที่ผมบอกว่ามันทาได้ง่ายเนี่ยก็เพราะว่าสีนี้เนี่ยไม่ต้องผสมน้ำนะครับไม่ต้องมีรองพื้นเลยแค่เปิดฝาคนให้เข้ากันก็ทาได้เลยนะครับและยิ่งไปกว่านั้นก็คือทาได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอีกด้วยครับโอ้โหอะไรมันจะครบครันขนาดนี้นะครับวันนี้มารู้จักกับสีกระป๋องนี้กันครับ TOA Aqua Shield 2in1 Multi Surface เดี๋ยวนี้จะมาทาสีที่คาเฟ่นะครับแล้วก็จะทาทั้งภายในรวมถึงภายนอกเลยแต่ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังจะทำบ้านรีโนเวทคอนโดหรือว่ากำลังจะทำออฟฟิศทำร้านอาหารรวมไปถึงคาเฟ่เนี่ยก็สามารถจะใช้สี TOA Aqua Shield 2in1 Multi Surface กระป๋องนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยครับ สีรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสีเคลือบรวมรองพื้นสูตรน้ำนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าพอมันมีการรวมรองพื้นไปแล้วเนี่ยความง่ายก็คือพอเปิดฝาปุ๊บคนให้เข้ากันสามารถจะทาได้เลยโดยที่ไม่ต้องผสมน้ำผสมทินเนอร์หรือว่าไม่ต้องมีการทารองพื้นก่อนเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นหลักสำคัญเลยเพราะว่าทำให้เราเนี่ยลดขั้นตอนไปได้เยอะมากๆนะครับไม่ต้องเสียเวลาทาสีหลายรอบที่สำคัญคือประหยัดค่ารองพื้นไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็พอเราเปิดกระป๋องนี้ออกมาเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกเลยว่ากลิ่นของเขาเนี่ยอ่อนมากๆเลยนะฮะเพราะว่าเป็นสูตรน้ำแล้วรุ่นนี้เนี่ยจะมีสารระเหย VOC ต่ำด้วยครับ ถ้าเราต้องการนำไปทาสีเหล็กเนี่ยสีตัวนี้ก็จะปลอดภัยกว่าสีน้ำมันทาเหล็กทั่วไปถึง 9 เท่าเลยนะครับอย่างสีน้ำมันทั่วไปเนี่ยจะมีสาร VOC อยู่ที่ 390 กรัมต่อลิตรแต่ว่าสีรุ่นนี้เนี่ยจะมีแค่ 40 กว่ากรัมต่อลิตรเท่านั้นครับร้านอาหารหรือคาเฟ่เนี่ยก็หมดห่วงเรื่องกลิ่นที่จะตกค้างก่อนเปิดรับลูกค้าได้เลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทาสีกันนะครับแต่ก่อนจะทาเนี่ยอยากให้ทุกคนเช็คสภาพผนังก่อนนะครับถ้าเกิดว่าผนังเดิมของเราเนี่ยมันมีสีหลุดลอกล่อนอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องใช้เกรียงหรือว่าแปรงเนี่ยแซะสีเก่าออกก่อนนะครับแล้วก็ทำความสะอาดพวกฝุ่นผงต่างๆครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวผนังเนี่ยมันมีรอยแตกร้าวเนี่ยก็จะต้องมีการอุดโปนะครับแล้วก็ใช้กระดาษทรายขัด แต่ในส่วนของผนังที่ผมจะทาเนี่ยก็เป็นผนังที่อยู่ในสภาพที่โอเคอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราก็แค่เอาผ้าหรือว่าฟองน้ำเนี่ยมาเช็ดทำความสะอาดเช็ดพวกฝุ่นออกเท่านั้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผนังคาเฟ่ตรงนี้เนี่ยลักษณะของ texture เนี่ยมันจะไม่ได้เรียบเนียนกริบนะครับเขาดีไซน์มาเป็นลักษณะปูนที่มันมีการฉาบแบบว่าให้มันมีลวดลายแบบ texture แบบดิบๆเท่ๆหน่อยนะซึ่งเดี๋ยวเราจะทาสีใหม่ไปบนผนังนี้เลยนะครับอีกอย่างนึงที่ต้องทำก็คือการที่เราต้องเอาเทปเนี่ยมาปิดในส่วนที่เราไม่ต้องการให้สีมันไปเลอะเนอะอาจจะเป็นพวกสวิตช์ปลั๊กไฟ สายไฟอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงตามแนวขอบของพวกฝ้าเพดานหรือว่าพื้นอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเปิดกระป๋องสีกันนะครับ อันนี้จะเป็น TOA Aqua Shield 2in1 Multi Surface อย่างที่บอกไปนะครับ ซึ่งสีที่ผมเลือกมาเนี่ยมันจะเป็นตัว Smoked Sand นะครับ ก่อนใช้เนี่ยแค่คนเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องผสมน้ำหรือว่าทินเนอร์เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีรองพื้นอยู่ในตัวแล้ว เนื้อสีของเขาเนี่ยข้นกำลังดีเลยนะครับ ไม่เหลวไม่เหนืดเกินไป พร้อมใช้งานเลยครับ เวลาทาไปเนี่ยก็สามารถกลบสีเดิมได้มิดนะครับ สีรุ่นนี้จะผลิตจาก Nano Acrylic Advanced Modify คุณภาพสูงจากยุโรปนะครับ ด้วย Nano Acrylic Binder ที่สามารถแทรกซึมลงพื้นผิวได้ดีเยี่ยม ทำให้ฟิล์มสีเนี่ยยึดเกาะบนพื้นผิวต่างๆได้เป็นอย่างดีครับ และฟิล์มสีก็ทนทานกว่าสีน้ำมันทั่วไปถึง 3 เท่านะครับ ฟิล์มสีจะไม่ชอล์กไม่ลอกล่อน ไม่เหลืองตัว แถมยังแข็งแกร่งด้วย Nano Hydro Block Technology นะครับ ปกป้องพื้นผิวจากความชื้นและก็ทุกสภาวะอากาศ ใช้ภายนอกก็ไม่ต้องกังวลเลยครับ ทีนี้อีกหนึ่งความพิเศษของสี TOA Aqua Shield 2in1 Multi Surface ก็คือเราสามารถทาได้บนหลากหลายพื้นผิวอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผนังปูน เหล็กดำ เหล็กกัลวาไนซ์ ไม้จริง ไม้เทียม กระจก ขอบวงกบอลูมิเนียม สแตนเลส ท่อ PVC UPVC หรือว่ากระเบื้องเซรามิกนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทาสีบนวัสดุอะไรก็ตาม ก็จะต้องมีสีรองพื้นเฉพาะวัสดุนั้นๆนะครับ แต่ว่าสี TOA Aqua Shield ตัวนี้เนี่ยทาได้ทุกพื้นผิว โดยไม่ต้องมีรองพื้นเลยนะครับ เจ๋งมากๆ จบในตัวเลยฮะสำหรับใครที่เป็นกังวลเรื่องของการกันสนิมบนเหล็ก เพราะสีตัวนี้เป็นสีสูตรน้ำจะทาบนเหล็กได้แน่ๆหรือเปล่า ทาง TOA เนี่ยเขาเคยทำคลิปทดสอบนะครับด้วยการนำสีรุ่นนี้เนี่ยไปทาบนเหล็กดำเปรียบเทียบกับสีน้ำทั่วไปในท้องตลาดครับ เราก็จะเห็นเลยว่าภายในไม่กี่นาทีเนี่ยถ้าเป็นสีน้ำทั่วไปก็จะเกิดจุดสนิมขึ้นมานะครับ แต่ว่า TOA Aqua Shield 2in1 Multi Surface เนี่ยสามารถทาบนเหล็กได้เลยนะครับ ไม่มีสนิมเลยฮะ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติช่วยป้องกันสนิม ป้องกันยางไม้ได้ดีด้วย Special Chemical สูตรเฉพาะจากทาง TOA ครับ ตอนนี้ผมก็ทารอบแรกเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้แห้งแล้วก็จะมาทารอบ2นะครับ อยากจะบอกทุกคนก่อนว่าคุณสมบัติอย่างหนึ่งของสี TOA Aqua Shield 2in1 Multi Surface เนี่ยก็คือสีจะแห้งไวมากๆภายในเวลาแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากจะปิดร้านนาน หรือว่ากำลังเร่งทำร้านเลยนะ แล้วก็อยากจะให้เสร็จไวเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าอยู่ได้จบงานไวได้ภายในแค่ 1 วันเท่านั้นครับ ตอนนี้ผมก็ย้ายมาทาด้านนอกแล้วนะครับ บริเวณที่เราจะทานี่ก็จะเป็นด้านหน้าของคาเฟ่นะครับ ซึ่งผมมีการเตรียมพื้นผิวเรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นผนังปูนนะครับ แต่ว่ามีรอยแตกร้าว เมื่อกี้ก็เลยมีการอุดโป๊เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทากันเลยครับ เมื่อกี้ก็ทาภายนอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างที่รอผนังภายนอกแห้งครับ ผมก็สวิตช์กลับมาทารอบที่ 2 ภายในนะครับ ระหว่างที่ทาไปเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะยืนยันเลยก็คือกลิ่นเขาอ่อนมากๆเลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกฉุนเลย ซึ่งผมคิดว่าก็เป็นข้อดีทั้งกับช่างหรือว่าคนที่ทาหรือแม้แต่เวลาถ้าเกิดเราอยากจะทาเองนะรวมไปถึงหลังจากที่เราปล่อยให้สีแห้งเนี่ยก็ประมาณสักชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงด้วยนะครับ สีก็แห้งเร็วแล้วแล้วก็สามารถเข้าอยู่ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าทาเสร็จเร็วกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยนะครับ ก็เกิดจาก 2 เหตุผลด้วยกันนะอย่างแรกอย่างที่บอกว่าสีตัวนี้เนี่ยมันมีรองพื้นผสมในตัวนะครับทำให้เราลดขั้นตอนไปได้เยอะ ไม่ต้องมาทารองพื้นก่อนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสีเนี่ยแห้งไวมากๆครับจากตอนแรกที่คิดว่าอาจจะต้องรอแห้งประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแต่กลายเป็นว่าเร็วกว่านั้นก็สามารถจะทารอบ 2 ได้แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าสีตัวนี้เนี่ยทาได้ทั้งภายในภายนอก ในส่วนของภายนอกเองเนี่ยสามารถจะทนต่อทุกสภาวะอากาศนะครับไม่ต้องกลัวทั้งเรื่องของแสงแดดแล้วก็ฝนเลยละครับ ทีนี้อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังถึงเรื่องของเฉดสีบ้างนะครับ สีรุ่นนี้เนี่ยเขามีเฉดสีให้เลือกมากถึง 3,862 เฉดสีเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะสีที่เจ้าของร้านเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นสี Smoke Sand นะครับ รหัสจะเป็น N6010 นะครับโทนสีเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นสีเหมือนสีทรายนี่แหละออกเป็นครีมๆหน่อยนะแต่ว่ามันจะมีการเจือสีเทาให้มันดูตุ่นๆหน่อยนะฮะไม่ได้เป็นสีที่ดูแบบสดใสหรือว่าหวานๆเท่าไหร่นะพอมันเป็นสีโทนนี้เนี่ยมันก็จะเหมาะกับการตกแต่งที่อาจจะเป็นสไตล์ loft หรือ industrial นะครับที่เราอยากจะให้มันมีความดิบๆเท่ๆขึ้นมาหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาหรือกังวลเรื่องของการเลือกสีเนี่ยจะบอกว่าทาง TOA เนี่ยเขาก็มีผู้ช่วยมีทีมที่สามารถปรึกษาได้นะครับ เราแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ toagroup.com นะครับแล้วก็เข้าไปที่ เมนู Idea Color ออกแบบบ้านนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเมนูที่เราสามารถไปลงทะเบียนขอรับบริการได้ครับ ทีนี้ผมอยากจะเสริมอีกนิดนึงเกี่ยวกับไอเดียในเรื่องของการใช้สีนี่นะอย่างที่ผมทามาเนี่ยก็จะทาเฉพาะในส่วนของผนังเท่านั้นนะครับ แต่จริงๆสีนี้เนี่ยมันสามารถจะทาในทุกพื้นผิวได้เลย สมมติว่าผมอยากจะทาตัววงกบไม้เนี่ย ให้เป็นสี smoke sand เหมือนกันก็ได้นะ ทากระจกก็ได้ มี bench อยู่ด้านหน้า หรือจะมีเป็นประตูเหล็กอะไรอย่างเงี้ย สามารถจะทาสีเดียวกันได้หมดเลยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดอารมณ์แล้วก็เกิดงานดีไซน์ที่มีความน่าสนใจนะเป็นลักษณะของ monochrome สีเดียวหมดเลยนะฮะ ซึ่งมันก็จะดูมีความเท่ มีความแปลกตาสะดุดตา เหมือนกับเวลาเราไปแกลเลอรี่นะ แล้วเราเจอห้องที่แบบโหทุกอย่างมันขาวหมดเลยทั้งเฟอร์นิเจอร์ทั้งผนังทุก element เลยเนี่ย ก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่เป็นงานดีไซน์ที่เราอาจจะทำให้มันเกิดเซอร์ไพรส์เกิดมุมที่มันมีความน่าสนใจในพวกคาเฟ่ในร้านอาหารของเราก็ได้นะครับ ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่อยากจะเสริมให้ครับ ทาสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอาเฟอร์นิเจอร์มาจัดวางตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยน mood and tone ของคาเฟ่ร้านนี้ไปได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ สิ่งสุดท้ายและเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่อยากจะบอกก็คือสี TOA Aqua Shield 2in1 Multi Surface รุ่นนี้เนี่ยเป็นสีรักโลกนะครับ เขาจะได้เครื่องหมาย TOA Green Certified นะครับ ก็เป็นเครื่องหมายที่การันตีว่าสีรุ่นนี้เนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ปลอดภัยต่อทุกชีวิตในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ ถ้าเกิดอาคารไหนเลือกใช้สีรุ่นนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าปริมาณสารระเหยอินทรีย์ในผลิตภัณฑ์ต่ำมากๆครับ แล้วก็สอดคล้องกับมาตรฐานอาคารเขียวระดับสากลอย่าง LEED 4.1 WELL แล้วก็ Trees ด้วยครับ ยิ่งไปกว่านั้นความเจ๋งของสี TOA Aqua Shield 2in1 Multi Surface ในปีที่ผ่านมาก็คือ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยมถึง 2 รางวัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศสุดยอดนวัตกรรมแห่งปี Best Innovation Award 2023 จากงานสถาปนิก 2023 นะครับ แล้วก็ยังได้รางวัลสุดยอดบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่มีนวัตกรรมยอดเยี่ยม Best Innovative Company Awards 2023 จากเวที Set Awards ใครที่กำลังสร้างบ้านต่อเติม renovate หรือว่าปรับปรุงเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าสี TOA Aqua Shield 2in1 Multi Surface เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์ได้เลยเพราะว่ามันเป็นสีที่ครบจบในกระป๋องเดียวเลยนะครับ นอกจากจะเป็นสีที่ทาได้บนหลากหลายพื้นผิวแล้วเนี่ยยังเป็นสีรักโลกด้วยนะแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆครับเพราะว่าไม่ต้องผสมน้ำไม่ต้องผสมทินเนอร์นะแล้วก็มีรองพื้นให้ในตัวอีกด้วยนะครับ สี 1 แกลลอนเนี่ยนะครับก็จะสามารถทาได้อยู่ที่ 30-35 ตารางเมตรต่อเที่ยวนะครับ ใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ www.toagroup.com นะครับหรือว่า facebook.com/toapaint นะครับรวมถึงโทรไปสอบถามก็ได้นะครับที่เบอร์ 023355777 นะครับวันนี้ผม gapthanavate ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วมาตามกันว่า EP หน้า ผมจะพาไปรีวิว product อะไรครับ